ริชชี่โป๊แตกคากองค่ะคามนาพระเอกเย้ยพระเอกในเรื่อง หิ้วหนุ่มใหม่มาถึงถิ่น ริชชี่ อรเณศโป๊แตกคากองไทยอำพรางตัวแล้วแต่ปิดไม่มิดค่ะ จบลงไปอย่างสวยงามนะคะสำหรับละครดังอีกหนึ่งช่องจากทางช่องวัน 31 ค่ะได้นางเอกสาวริชชี่ อรเณศที่เพิ่งย้ายจากทางช่อง 3 หันมารับบทที่แปลกใหม่ในช่องวัน ประกบคู่กับพระเอกมาเทโตโนภาคินค่ะในทั้งคู่ก็ลงละครแบบชิมรางเรื่องแรกในเรื่องพระจันทร์แดงละครแนวแฟนตาซีสุดสนุกจัดเต็มด้วย CG ครับคุณภาพ เรื่องราวนี้นะคะต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยละค่ะ งานนี้นะคะหลังจากที่ละครเรื่องนี้จบไปก็ทำเอาเป็นที่พูดถึงกันยกใหญ่ค่ะเมื่อสาวริชชี่ทำอะไรข้ามหน้าพระเอกและนักแสดงร่วมช่องจนโป๊แตกคากองชนิดที่ว่าไม่อำพรางตัวละครเลยก็ปิดไม่มิดจริงๆแล้วค่ะแอบโป๊ะอยู่เด้อกับพระเอกหนุ่มละครคู่กันจากทางช่อง 3 นั่นก็คือหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์ที่อยู่ไปโผล่ในงาน meeting รวมตัวดูละครตอนจบของทีมงานและนักแสดงเรื่องพระจันทร์แดงทางช่องวัน 31 ที่นำทีมโดยโตโน่ภาคิน มาร์ชจุฑาวุฒิแน่นอนแหละค่ะจุดประสงค์ของหนุ่มก๊อตก็คงไม่ใช่บังเอิญมาแจมหรอกเลยค่ะเพราะเจ้าตัวคงจะมาเฝ้าแฟนคงจะมาดูแลแฟนล่ะค่ะแม่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาน่ารักจริงๆค่ะ